สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Growth นะครับ ผมสายัณห์ บุญอาจนะครับ เรากำลังอยู่ในซีรีส์ของการหา AI มาช่วยทำงานนะครับ ออตอนนี้เป็นตอนที่เราจะมาใช้ Adobe Illustrator นะครับ ซึ่งเป็นโหมดของ AI นะครับ Generate Shape Fill นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว Illustrator หรือค่าย Adobe อะครับเขามี AI ฝังเข้ามาอยู่ในตัวโปรแกรมเขาอะครับ ได้หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น generate นะครับ รูปภาพที่เป็น Vector ครับ ก่อนอื่นก็คือเขายังเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าของการทำตัว artwork นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop เอง ไม่ว่าจะเป็น Illustrator เองนะครับ หรือค่ายอื่นๆเนาะก็จะเอาตัว AI อะครับ มาใส่เข้าไปในระบบของเขานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะว้าวนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ Adobe Illustrator มา เราจะรู้ว่าค่าย Vector หรือการทำ Vector ครับปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้เรียกว่าฝีมือในการฝึกฝนนะครับในการสร้างภาพนะครับ ตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ มันเป็นรูปภาพปลาใช่ไหมครับ แล้วก็เราสามารถที่จะพิมพ์นะครับ โดยการพิมพ์คำว่า colorful fish นะครับ แล้วก็ร่างภาพที่เป็นภาพของตัวสัญลักษณ์ปลานะครับ ตาม shape นี้นะครับ แล้วก็ให้ AI ในการสร้างซึ่งสามารถระบุ detail ได้ว่าจะเหมือนนะครับแค่ไหน smooth แค่ไหนนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นตัวอย่าง เดี๋ยววันนี้เราจะลองกันทั้งหมดสามภาพนะครับ ก็คือภาพที่เป็น colorful fish ตามตัวอย่างในโฆษณาของ Adobe Illustrator แล้วก็ Crying Tiger นะครับ เสือร้องไห้ แล้วก็ Phoenix Bird นะครับ นก Phoenix นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะครับที่ชื่อว่า colorful fish นะครับผม copy ตัว keyword นี้ไปก่อนนะครับ แล้วเราไปเข้าที่โปรแกรมนะครับ Illustrator นะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วอะครับ มันจะมีการเรียกว่า subscription ผ่าน cloud เนาะ แล้วก็เวลา new นะครับ ตัวที่เป็นโปรแกรมขึ้นมาครับ จะมีคำว่า generative shape fill beta นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง beta อยู่นะครับ กด try now ไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวที่เป็นรีวิวนะครับ ก็คือวิธีการใช้งานเครื่องมือด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างขึ้นมาเห็นไหมครับ ว่าเป็น shape ของนกเนาะ นี้เนี่ย shape เนี้ยนะครับ เราเออลองย่อเนาะ แล้วเราไว้ด้านข้างก่อนนะฮะ ประมาณนี้ เรากำลังจะมาทำในคำว่าตัว fish นะครับ ที่เป็น colorful fish นะครับงั้นเนี่ยเราเขียนตัวที่เป็นภาพง่ายๆเลยครับ ก็คือภาพที่เป็นภาพปลาเนาะ ปลาก็คือถ้าสมมติว่าเราวาดนะครับ เราก็วาดแบบเด็กวาดเลยเนาะ ก็คือวาดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะสร้างนะครับ ตัวที่เป็น colorful fish ยังไงนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว generate เนาะนะครับ นี่ผมปิดไปก่อน นะครับ อันนี้ก็คือ colorful fish นะครับ แล้วก็เราก็กด enter ไปนะครับ เขาก็ทำการสร้างจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ครับเขากำลัง generate รูปภาพขึ้นมานะครับ ด้านข้างที่เป็น variation นะครับ จะมีทั้งหมด สาม อันกำลังทำงานอยู่นะครับ แปลว่าในการ create หนึ่งครั้งนะครับ จะมีรูปปลาขึ้นมาให้เราเลือกครับ ทั้งหมด สาม ภาพนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกอันนี้ครับมาทำงานต่อได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะ preview ขึ้นมาแล้วเนาะนะครับ preview ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีภาพปลานะครับ อ่ะอันนี้คือเขาไปดึงมาจากตรงนี้นะครับอ่าโทษทีเนาะเขาไปดึงมาจากตรงนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็น shape ปลาตรงนี้นะครับ shape ปลาตรงนี้เนาะ เราเอาตรงนี้นะครับ แปลว่าอ่าเราต้องพิมพ์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป select ตรง object นะครับ ที่เราจะเราจะให้เขาสร้างเป็นทรงนั้นนะครับ สังเกตเห็นว่า เอ่อถ้าเป็น object เมื่อกี้นี้ก็คือเป็นทรงที่มันเป็นโค้งๆหน่อยครับเขาก็จะ generate ออกมามีน้ำมี curve อะไรทุกอย่างนะครับ อ่ากลับมาที่เป็นภาพวาดภาพวาดมือเมื่อกี้นี้ง่ายๆครับ เราก็ generate ออกมา สาม ภาพนะครับ ตามตัวอย่างที่เป็น variation ในข้างล่างเนี้ยนะครับ ข้างๆเนี้ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเขาพยายามจะดีไซน์งานนะครับ ลงมาใน shape ที่เราต้องการที่สุดนะครับ เดี๋ยวรอเขาทำแป๊บหนึ่ง ข้อดีของการใช้ Adobe Illustrator ตอนนี้เนี่ยคือแปลว่าเราไม่ต้องมีเครดิตอะไรเนาะเราใช้ได้ฟรีตลอดเรา create ไปได้เรื่อยๆนะครับประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวเราไปดู Object ที่เขาสร้างกันว่า Object ที่เขาสร้างกันอ่ะมันมันเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้ นี้เนี่ยความฉลาดของเขาแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันเป็น Vector ที่เราสามารถขยายได้ไม่มีสิ้นสุดเนาะประมาณนี้ แปลว่า เราทำงานบน บน vector design เลยนะครับ ประมาณนั้นไม่ได้เป็นเอาตัวที่เป็นการวาดภาพใน Adobe Photoshop อะครับ หรือเอาภาพมาแล้วก็มา แปลงเป็นตัว Vector อีกทีหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพตรงนี้มาเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวผมขอเอาทั้ง สามเวอร์ชันนะครับ เราสามารถลากออกมาแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ เป็นเวอร์ชันที่สองนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่ สาม ได้นะครับ อันนี้คือ เป็น detail นะครับที่ขึ้นมานะประมาณนี้ นี้เนี่ยตอนที่เรากำหนดค่าตอนแรกอะครับ ถ้ากลับไปดูอะครับ ตรงที่เราพิมพ์ colorful fish อะครับ มันจะมีการ setting ด้วยนะครับว่า shape อะครับจะเป็นลักษณะประมาณไหน ถ้าเราเลือกไปที่ low แล้วกันเนาะ เมื่อกี้มันเป็น high นะครับ แล้ว detail อะครับ เราลองเป็น detail ที่แบบ เป็นเอ่อ maximum ดูนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วเรากด generate ทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของ auto ที่เป็น auto style นะครับ เราสามารถเลือกได้นะหรือเราสามารถ choose style ได้ว่าเราจะแบบสไตล์ไหนก็คือคลิกรูปคลิกนะครับบวกนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นตัวอย่างนะครับ สามารถดูดเข้ามานะครับ ประมาณนี้ว่าจะเอาสไตล์ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างว่าให้ match นะครับกับสีตามนี้นะครับอ่าสมมติสมมติเราเลือก match สีตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว Sharp เนี่ยอ่าเป็น low เนาะ detail เป็น maximum นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น detail ที่สามารถกดดูได้นะครับว่าเราสามารถกำหนดอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ จากเดิมที่เมื่อกี้เรากำหนดไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ prompt นะครับ เรื่องของตัวที่เป็น shape เรื่องของ detail นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น reference นะครับ เราดูด reference ตรงนี้มานะครับ ถ้ากด auto มันก็จะ ref auto ให้นะครับ effect นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหน flat design geometric นะครับ หรือจะเป็น doodle pixel art นะครับ อันนี้ดูได้หมดเลยนะครับ นี้เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นแบบ สไตล์ที่ ผมว่าน่าจะเป็น geo ลองดู สาม ดี ดูนะครับ ดูลอง สาม ดี ดูนะครับ อ่าแล้วก็เป็น color and pantone สามารถเลือกได้นะครับว่า color set เราจะออกชอบแบบไหนนะครับ ประมาณนี้ แล้วกด generate ไปนะครับ แล้วดูหน้าตานะครับ ว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้เราใส่ ref ไปด้วยนะครับ ใส่ ref ไปมันก็จะเอา ref ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปด้านข้างอะครับ มา อ่า create รูปภาพให้นะครับ โดย AI เนาะ เดี๋ยวค่อยให้เขา create แป๊บหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะปกติแล้วอะครับ การที่เราจะเขียน Adobe Illustrator เป็น Vector ครับ ต้องใช้การฝึกฝนในการ draft ในการเขียนโครงสร้างในการที่จะร่างตัวที่เป็น pen tool อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าเนี้ยมันก็จะทำให้แบบงานในการทำ Illustrator มันง่ายขึ้น แต่แน่นอนแหละครับ เราต้องเห็นว่าจริงๆ ถ้าภาพที่สร้างมาครับมันเป็น beta ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ประมาณว่าตัวช่องช่องของสีครับ มันอาจจะมีการที่ หายไป เราต้องสามารถที่จะแก้ไขเองได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการร่างตัวที่เป็น Pen Tool นะครับ ประมาณนี้อ่า จะสังเกตเห็นเนาะก็คือเรื่องของ detail อะครับ มันก็จะ detail น้อยลงนะครับ อ่าประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ถัดไปเนาะเรากำลังจะทำในเรื่องของตัว เสือร้องไห้นะครับ Crying Tiger นะครับ เราลองวาดแบบฟรีสไตล์ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าไปอยู่ในลักษณะของการที่เป็นเสือร้องไห้เนาะก็อาจจะต้องมี ผมซูมขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมเขียนเป็นทรงเสือเนาะมีหูนิดนึงนะครับ แล้วก็ลากลงมาเนาะแล้วก็มีจากตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็จะมีหูตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่าเรามาดูกันว่า อ่าแล้วก็จะเป็น ร้องไห้เนาะร้องไห้ก็ต้องมีหยดน้ำตรงนี้นะครับ อ่าลองมาดู สองหยดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้สองหยด อ่าหลังจากนั้นเราก็ ใส่ตรงนี้ไปนะครับ เราไป reset ก่อนนะครับ ผมว่า เอาเป็น ตรงกลางเนาะ shape ก็เป็นตรงกลางนะครับ เราลองเนาะ เราเป็น auto นะครับ auto เนาะแล้วก็ ตัว effect อ่า clear effect ออกนะครับไม่เอา effect นะครับ กด generate อ่าลองดูนะครับว่าหน้าตาของ เจ้าเสือร้องไห้ที่ออกมาจาก shape ที่เราเขียนด้วยมือแบบเป็นเหมือนลายเส้นเด็กเขียนเนี่ยนะครับ เขาสามารถสร้างออกมาได้เป็นแบบไหนบ้างนะครับ อ่า รูปร่างหน้าตาออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็คือเราก็จะเริ่มเห็นว่ามี ทรงออกมาแล้วนะครับ อ่าตัวกลางนี้น่ารักเชียวนะครับ แต่ดูเป็นหัวเราะมากกว่าร้องไห้นะครับอ่าเดี๋ยวเขาสร้างให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกัน เหมือนเหมือนเสือหัวเราะซะมากกว่านะครับ อ่าอันนี้รูปแรกเนาะอ่ารูปแรกนะครับอ่าผมแยกให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปอยู่บนพื้นดำเนาะเราจะได้รู้ว่าโอเค object มันครบหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นรูปที่สอง นะครับ รูปที่สอง แล้วก็อันนี้ก็เป็น รูปที่สามนะครับ รูปที่สามนี้หนักเลยนะครับ ก็ เป็นหัวเราะไปเลยเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็อาจต้องไปปรับ shape เนาะอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราไปทำโลโก้เนาะ ตรงตาครับเห็นไหมตรงตรงตาตรงนี้กับตรงตาตรงนี้มัน แบบนี้ก็น่าจะใกล้เคียงแล้วก็เอาน้ำตามาใส่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลบตัวนี้นะครับออกเนาะ นะครับ อ่าประมาณนี้ อ่า ลบอีกฝั่ง นี่เนาะ เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น pen ตรงนี้เนาะแล้วก็ ungroup ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ Copy ตัวนี้นะครับมาใช้แทนตรงนี้เห็นไหมครับเอาลบตรงนี้ก่อน มันก็จะเป็น artwork ประมาณนี้นะครับลบให้หมด อันนี้เจาะอ่านี้อันนี้แสดงว่าอันนี้เขาเจาะอยู่นะครับ ก็ลบตรงนี้ทิ้งไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือเอา object นี้นะครับมาใส่ แบบนี้นะครับแล้วก็ flip อีกฝั่งหนึ่ง อ่าก็สามารถเปลี่ยนตาได้เนาะแล้วก็เราก็เอา พวกหยดน้ำพวกนี้นะครับลองมาใส่ดูว่า มันได้ไหมนะครับก็มาใส่ประมาณนี้เนี่ยนะครับอ่าอย่าลืมลบตัวค่าสีตรงนี้ทีนี้ผมบอกเนาะบางทีเขา ทำผ่านมาแล้วอะครับ เนี่ยครับเขาเจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนั้นแสดงว่าเราก็จะต้องแบบ มีความรู้เรื่องของการเอา fill สีลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อทำให้มัน สมบูรณ์ขึ้นเพราะว่าไม่งั้นนะเวลาเราเจาะมาเป็นสีครับมันก็อาจจะแบบมีปัญหาได้เนาะ มาเนี้ยนะครับเราก็ทำให้มันเสร็จประมาณนี้คร่าวๆก่อนละกันนะครับ อ่าประมาณนี้ก็อาจจะได้ทรงประมาณนี้ละกันนะครับ อ่ามันทำงานได้นะครับประมาณนั้นเรามาแก้งานแก้อะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเอามาทำงานต่อได้ ทีนี้สังเกตเนาะถ้าสมมติว่ากรณีที่เราเป็นทรงกระยึกกระยักเงี้ยนะครับเขาก็พยายามจะทำให้อยู่ในค่าของเราเนาะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากให้มันอยู่ในวงกลมล่ะนะครับแล้วตัวโลโก้เนี้ยมันสามารถทำได้ไหมนะครับเราลองไปดูในวงกลมเนาะ วงกลมเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ generate นะครับตัวเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าเราอาจจะไปดู setting ที่ detail นิดหนึ่งนะครับว่า detail เนี่ยเราจะเอา detail เยอะแค่ไหนเนาะเรา detail น้อยๆเลยเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นโลโก้นะครับก็เป็นน้อยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ความประมาณนี้ กด generate ไปนะครับ ก็เป็น shape ของวงกลมนะครับสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้นะครับมันมีรูป bird อยู่นะครับ bird อยู่เนาะเดี๋ยวเราลองเป็นอลองเอา shape ตัวนั้นนะครับมาสร้างเป็น red bird ดูว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ นั้นเราก็สามารถที่จะร่างออกมานะครับเป็นลักษณะของการใช้ตัววงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็น object ที่คมอะครับ มา create ได้เนาะสังเกตเห็นว่าอันนี้มันจะเหมาะกับการไปทำพวกโลโก้หรือภาพประกอบหรือแม้กระทั่งเราออกเขียน object ออกมาเป็นชั้นๆนะครับแล้วเนี้ยก็คือเอาไปวางซ้อนกันเป็นชั้นๆเพื่อให้เกิดเป็นเป็นงานดีไซน์อย่างเช่นเมื่อกี้เสือร้องไห้แล้วข้างหลังเราอยากได้เป็น พระอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับเราก็ ให้มันวาดภาพเป็นพระอาทิตย์แล้วเราก็ไปซ้อนนะครับแล้วเราก็ให้ตัวที่เป็นดีไซน์มันใกล้เคียงกันสไตล์มันใกล้เคียงกันว่า shape จะเอาคมแค่ไหนความละเอียดจะเอาความละเอียดแค่ไหนให้มันเท่ากันแล้วลองไปประกอบกันนะครับมันก็จะได้งานออกมาที่ที่สามารถที่จะทำงานได้ไวขึ้นเนาะประมาณนี้อ่ะจะสังเกตเห็นว่า เห็นไหมครับมันก็จะได้ artwork มาที่เป็น ตัวเอ่อ ตามวงกลมที่เรากำหนดนะครับอันนี้เป็นอันนี้เนาะเนี่ยผมขอขยับตรงนี้นิดนึง นี่ผมขอลบไปเลยแล้วกัน อ่า แบบที่สองนะครับก็คือเป็นสไตล์นี้นะครับ แล้วก็มาดูแบบที่สาม อ่า นะครับ จริงๆมันก็สวยงามนะ ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมไอ้วงกลมธรรมดาครับ แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ ให้เขาแบบจัดการ fill เองนะครับ ไม่ต้องไปลากมือเขียนมือเพื่อจะให้มันเกิดความเบี้ยวก็ได้เนาะ มันก็จะ balance ขึ้น แต่การลากมือเขียนมือเนี่ยมันก็จะตาม shape ที่เราอยากได้ เพราะว่าถ้าวงกลมเองมันก็จะแบบดูแบบ ดูแข็งๆนะครับ ดูเป็นโลโก้ที่มันแข็งๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวาดมือเองหรือลงมือเองนะครับ ตรงเนี้ยมันจะสังเกตเห็นว่าถ้าไปเทียบกันเนาะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมครับ เวลาไปเทียบกันแล้วมันก็จะมีความเป็นเรียกว่าเป็นลายเส้นหรือว่าความเป็นเป็น curve เป็นรูปทรงอะที่เราเขียนมือมันก็จะไม่เหมือนของคนอื่นเนาะ เพราะว่ามันใช้ AI กันหมดแปลว่า เอ๊ะทำยังไงมันถึงจะต่างจากคนอื่นได้นะครับอ่ะมาดู curve นี้นะครับ ก็คือเป็นสไตล์นี้แล้วกัน แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า เขาจะมีเขียน Object ซ้อนกันแล้วเขียนรูปง่ายๆเนาะอ่ะผมใส่ว่า Red Bird นะครับ ก็ลองสร้างดู กด generate เลย เดี๋ยวเราไปทำนกที่เป็นนกฟีนิกซ์กันอีกภาพสุดท้ายนะครับ เป็นตัวอย่างเนาะฟีนิกซ์เนี่ยสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราร่างมือเองอะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ความ สวยงามในการร่างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูร่างดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองทำเป็นพวกทรงเหลี่ยมๆธรรมดานะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนก็คือเอาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรมาประกอบกันนะครับ ว่ามันจะได้นกอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าก็คือเป็นนกฟีนิกซ์นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็ generate ประมาณนี้ อ่าโอเคไหมครับ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็พยายามจะทำให้ใกล้เคียงนะครับกับ shape ตรงนี้นะครับ นี่กลับไปดูตรงที่ detail ด้วยครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการ detail ที่มันแบบเยอะกว่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบเมื่อกี้เราออกแบบเป็นโลโก้เนาะแปลว่า shape ตรงนี้นะครับมีผลนะครับในการ setting เนาะว่า detail อาจจะ maximum ไปนะครับ แล้วก็ shape ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น auto เพราะว่ามันไปกดค่าตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะไปตามตัวที่เรากำหนดค่านะครับอ่าประมาณนี้ ถ้าเราไปลองเป็น Phoenix แล้วกันเนาะอ่ะเอางี้ง่าย ๆเลยครับ คือผมอะจะเอานกตัวเนี้ยนะครับ แปลงให้เป็นนกตัวนี้นะครับ เป็น Phoenix ลองดูซิว่ามันทำได้ไหมนะฮะ Phoenix ปกติคือ จะต้องเป็นหางยาวใช่ไหมอ่าหางหางยาวเนาะ แล้วก็จะมีปีกนะครับ ยาวๆหน่อยนะครับ อันนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ ตรงนี้ขอยื่นไปประมาณนี้ อ่ะดูทรงไม่ค่อยจะเป็น phoenix เท่าไหร่ลองดูเป็น phoenix ไหมนะครับ แล้วก็ผม ใช้คำว่า Phoenix Bird นะ Phoenix Bird Phoenix Bird แล้วก็ตัว ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ Detail เป็น Maximum นะครับ Auto Style นะครับ ดูภาพรวม สไตล์ไม่มีนะครับ Effect ไม่ใส่ Color Pattern ไม่ใส่นะครับ อ่าโอเค ให้เขา suggest มานะครับ กด generate เดี๋ยวมาดู Phoenix กัน ว่าจะได้ Phoenix จริงหรือเปล่านะครับ ทรงดีนะครับ อันนี้เป็นเงาล่างขึ้นมานะครับ ด้านหลังแล้ว อืม เชฟตรงกลางนี้ดูสวยเลย อ่าดูสวยงามมากนะครับ ผมเอา เงาข้างหลังออกก่อน นะครับ เห็นไหม อันนี้คือ ผมว่ามันออกมาดูดีเลยนะครับ อ่าลองเป็นอันที่สอง อันที่สองคือเชฟนี้ ปากมันทำให้เหมือนเกินไป มันก็เลยไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นเชฟที่สาม เชฟที่สามนี้ออกมาเป็นไก่เชียว อ่า เห็นไหมครับ นี่คือ Phoenix นะครับ เดี๋ยวผมเปิดซูมให้ดูเห็นไหมครับ เราไปดู Object ใกล้ๆเนาะ ก็คือเขาก็พยายามจะลง อ่านอาร์ตให้นะครับ ก็ยังไม่ได้ละเอียดมาก เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเลือกเป็นแบบที่ไม่เชฟไม่ได้คมมาก เดี๋ยวเราลองปรับนะครับ ปรับก็คือ ผมลองทำอย่างนี้นะครับ ตรงกลางเนาะ แล้วก็ผมเอาตัวที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ผมขอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เป็น รูปทรง โพลีกอน เดี๋ยวนะ เอาเป็น โพลีกอนที่มีสามเหลี่ยม อันนี้อันหนึ่ง สี่เหลี่ยม ใส่ เส้นสีฟ้าไป จะได้เห็น อ่าผมเอาข้างนอกนะครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ข้างใน ผมเอาเป็นวงกลม ก็ alignment กันหน่อย อ่าประมาณนี้ โดยใช้ตัวเดิมนะครับก็คือใช้คำว่า Phoenix Burst นะครับแล้วก็ Sharp เนี่ยผมเอาแบบ High นะครับแล้วก็ Detail High ด้วยนะครับ ตัว อันนี้เป็น Auto นะครับ อ่า Auto เนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปดูดตรงนั้นมานะครับ Effect ไม่ได้เลือกอะไรนะครับ Effect ไม่ได้เลือกอะไรเนาะอ่าไปดูนิดนึง อ่าแล้วก็ Effect ไม่ได้เลือกนะครับอ่ะ Generate เราต้องดูว่าจะได้ตัวที่เป็นรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆอ่ะอันนี้มันไม่ได้ทรงนกเลยนะ มันเป็นทรงสามเหลี่ยมกับวงกลมครับนี้คำถามคือ เขา AI เนี่ยเขาจะเอาตัวที่เป็นสามเหลี่ยมกับวงกลมอ่ะไปทำ Phoenix ยังไงนะเห็นทรงแล้วเนาะเห็นทรงแล้วนะครับ ถ้าเป็นอารมณ์ประมาณนี้ผมนึกถึงการทำโลโก้หรือการทำลักษณะของ สัญลักษณ์ของญี่ปุ่นนะครับที่เขาจะเอาตัวที่เป็น รูปทรงของวงกลมหรือรูปทรงของดอกไม้อะมาเป็น shape ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ดีไซน์งานข้างใน ของรูปทรงนั้นๆนะครับออกมาให้ตรงกับจุดประสงค์หรือคอนเซปต์เนาะประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดูกันว่าหน้าตามันออกมาประมาณไหน อ่า ดูนี้ดูสวยเชียวนะครับ อ่ามาแล้วเห็นไหมครับโอ้รูปนี้สวยเชียวนะครับอลังการเลยนะครับ อ่ารูปที่สองดูรูปที่สองนะ รูปที่สองนี้จะมาทั้งตัวนะเห็นไหมฮะ มาทั้งตัวเนาะรูปหนึ่งนี่เท่มากนะครับ แล้วก็รูปที่สามนะครับรูปที่สามเป็นรูปนี้ อ่าเห็นไหมครับ ได้นะครับรูปทรงสวยเลยอันนี้คือแบบดูอลังการมากนะครับประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับแปลว่าตรงนี้นะครับถ้าเกิดต้องการที่มันมีรายละเอียด เข้าไปเยอะๆมากๆนะครับเราก็อาจจะต้องเลือกให้มันเป็น max หมดก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถหาสไตล์มาแปะได้นะอันนี้ผมยังไม่ได้ทำสไตล์ให้ดูเนาะเราสามารถที่จะเอาสไตล์ของงานที่มันเป็น Vector ครับมาแปะลงไปนะครับเช่นเรามีเซตของงานอยู่แล้วเนาะอันนี้นะครับอันนี้มันมีความเหมือนกันเห็นไหมครับก็คือตัวปลาตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันเราก็สามารถที่จะเอาตัวที่เป็น รูปเล็บของเราอะครับที่เป็น Illust นะครับแล้วเราก็ทำการดูดเนาะ AI มันจะไป Copy สไตล์ตรงนั้นนะครับมามาใช้นะครับแล้วเราก็ ใช้วิธีในการที่จะแบบสร้างนะครับ เช่นเซตที่เราอยากได้ก็คือเซตอารมณ์ประมาณแบบนี้เนาะสมมตินะครับ เราก็ทำเป็นรูปสัตว์ตัวอื่น โดยใช้สไตล์นี้ก็ได้นะครับ หรือสไตล์นี้ก็ได้ใช้การดูดเอานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ตัว Adobe Illustrator Generate Shape Fill นะครับ ก็คือการทำรูป Vector นะครับใน Illustrator ด้วย AI นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการนำไปใช้ในการดีไซน์ Vector ต่างๆนะครับ ก็ กดติดตามมาไว้นะครับ มีคอนเทนต์ใหม่ๆ ก็จะแจ้งเตือนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ